ทำมามันทำมามันเดี๋ยวมันร้องไห้
เอ้ยขับแบบ อันนี้เฉยๆแกล้งเฉยๆ
ทำมามัน
ไม่แค่ขยับรถไปเฉย
ไหนเยอะอยู่ไหนเฮ้ยเยอะไกลเหรอวะ
เฮ้ย
ตรงนี้
อืม ไม่พี่ขยับรถไปมี บายบายไปแล้วนะ
เฮ้ยรีบเยี่ยวด้วย
นู่นน่ะขยับไปถึงตรงสะพานนู่นน่ะ อ่า บาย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  บายบายไปถึงสะพานไปถึงสะพาน บายบายทิ้งอยู่นี่แหละเด้อ อ่า เออ ว้าว
วิ่งวิ่งวิ่งจะได้รถโดน
รถหุ่นรถหุ่นรถหุ่น
เออครับครับเจอวิ่งอ่ะ
นักมวยเจอไหมเออ
เอ้ยนักมวยนักมวย
เออ โอ้ยจอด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 เจ็บขาแล้ว โอ้มิน เสียโต เสียโต
ตอนเช้าคือ ก็ใส่รองเท้ามาวิ่งเลย รอวิ่ง
ใส่รองเท้าอนิสกะมาวิ่ง
ก็รอ ก็เสียเวลาไปต่อวิ่งดิ
เร็วๆล็อกล็อกล็อก
ตรงนี้มันเป็นอันนี้เด้ ตรงนี้มันเป็นอันนี้เด้ยา
อ่า อ่า
เสมอปลอ
พี่เสมอโบร
เสมอครับเรา
สมองเบอร์
เนี่ยนี่
โอ้ทำอะไรวะ
อ่ะพี่แซม หอมไหม
อะไรหอม
เมื่อกี้น้องอ้ำก็นั่งทับไง
โอ้
น้องโอปอก็นั่งทับ
โอ้ไอ้นี่โรคจิตไอ้นี่โรคจิตดิ
โอ้ย
เดี๋ยวเขามาดูคลิปนะ
โอ้
โอ้ยแสดงว่าของเสื่อมแล้วนี่นั่งทับ
ย โอ้
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยนี่
อุ้ยแต่บรรยากาศดีจน
อืมไงก็วิ่งก่อนไปเดี๋ยวพี่ไปรออยู่ไอ้ตะโก
ยิบไป ตะโกน
ตะโกนี่นี่
ตะโกรีบ่
เออ เดี๋ยวไปรออยู่ตรงเฉลิมพระเกียรติตรงร้านข้าวเหรอกับข้าว
อู้ อู้ตรงนี้ข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเนาะ
อู้จริงนะ
โอ้ไม่เคยเห็นข้าวสุกเลย
โอ้
โอ้
ข้าว
เออเนาะ
แบบเนี้ย
ตรงนี้ข้าวสุกเลยเนาะต่อเนาะ
สุกแล้วแต่ว่าเกี่ยวยาก
เนาะ
ทำไมเกี่ยวยากอ่ะ
ต้องใช้คนเกี่ยว
อู้แบบนี้ต้องใช้คนเกียร์เนาะ
เพราะว่าดินมันไม่เหมือนกับบ้านเรา
ตอนนี้มีแต่หินหักภูเขาเหรอ
ดินไม่ค่อยสวย อืม
อืม
มันเกี่ยวไม่ได้ ต้องใช้คนเกี่ยว
เนาะ
เหนื่อยไหมเมื่อกี้
อย่างนี้ แต่ว่าบรรยากาศดีมากว้าสาวเต็มเลยเมื่อกี้อ่ะอู้พี่แซมไม่หันไปมองเลยไหม
โนตะกี้เนาะ โอ้เนาะ พี่เก็บลง
ใช่
ซิมการ์ดหมดแล้ว
โอ้ห
เออเก็บเหมือนกัน
เก็บเหมือนกันนี่ทางนี้ก็เก็บเหมือนกัน
เอ๊ะมั่วแล้วเองอะไม่มีซิมการ์ดหรอกเองอะ
กอดหลายคนแล้วด้วยวันนี้
ฮะ
อะไรนะ
นะ กอดหลายคนแล้วด้วย
กอดใครบ้างเอา
อุ้ยกอดทุกคนมั้งอะ
อืมกอด สามคนเลยสาวแคทด้วย
โอ้ไม่ใช่คน คนตูดเขาลูกหล่นแล้วบอ
ยียีคนตูดเขาลุกหมดแล้วนะ ถ้ากลับไปตอนนี้ทันไหมนี่
กลับไปทำไม
งานแต่งพี่แต้มอ่ะ ว้าวเฮ้ยงานแต่งนะงานบวช
เขาใจจนเสร็จแล้ว
อ๋อนี่
เฮ้ยมางาน
งานบวช
งานแต่งกีตาร์งานแต่งโอ้
ต่อยหน้าตัวเองหนึ่งที
ต่อยหน้าตัวเองหนึ่งทีอีดอกเนี่ย
งานบวช
งานบวชก็นั่นแหละงานบวช
ทันก็ไปกินก็ไปแบบเหมือนผูกแขนเฉย
ไอ้ยี ไอ้ทีไปผูกแขน ไม่ทันหรอกหกโมง
อ๋อ
พรุ่งนี้ไปกับใครนะ พรุ่งนี้ไปกับใคร
พี่ไปกับพ่อพ่อพี่ได้ปะ
ใช่ใช่
ฮะ
อยู่หอตรงไหน
หอใน
หอในในวิทยาลัย
ใช่
โอ้คิดว่าอยู่หอนอกไหม
เรียนครูเขาให้อยู่เนาะหอในเลย
เรียนครู วู้
แบบนี้เลยบอก
ครูวิชาอะไรคอมพิวเตอร์
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ภาษาอังกฤษ
อู้น้องตัวเองอะไรไม่รู้ว่าเรียนวิชาอะไรเรียนครูวิชาอะไร
ไม่รู้ว่าวิชาอะไรไม่รู้
โอ้ยนี่มันแบกเรือโอ้ ขยายนี่แบกเรือไหม สมองเบลอ
เฮ้ยวันนี้อารมณ์
ไม่ใช่เสมอบรองนี่
เขาดูเดี๋ยวแอดแอดเข้าไปเขาไม่รับแอดอกหักคืนนี้
เอ้ย อ๋อรับแล้ว
โพสเดี๋ยวโพสนี้
ใช่ไหมสาวโปอ่ะ
สาวปอรับแล้วรับเมื่อเที่ยงนี่
เออแล้วสาวสาวอ้ามรับยัง
สาวอ้ำก็รับแล้ว
ใช่ไหม รับตอนไหน
ฮะ
รับตอนไหน
รับตอนอยู่ร้านน้องมี่
โอ้ร็อกกี้อินดี้สายจวดตัวนี้ โอ้
ใช่นี่
อืม เนี่ย
เอาเขาซื้อโตบ่
เออซื้อต่อมาอยู่นี่แหละ
เออไอต่อเองเพิ่งรู้นี่
โอ้ล็อกกี้สายจวดเด้อ
เออ
อืม
ล็อกกี้อินดี้สายจวด
เออ
ร็อกกี้อินดี้สายจวด
เออเราเดินเดี๋ยวนี้สายจวดแน่ ศาสนาบ่มีศาสตร์นี่จวดเด้อจวดพี่น้อง
เออ เออจวดอะไรไหนเด้าเลย
เฮ้ยเด้าเลยพี่น้องจวดนะเนี่ยเด้าสาวเลยเนี่ย
เออ เด้าสาวอะไร เด้าสาวชื่ออะไร
เด้าสาวเออ
เด้าสาวชื่ออะไร
เด้าสาวชื่อโปเนี่ยอย่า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 ประพฤติ
เออ
อืมเองไงอย่ามาพลืด
เด้ายังไง
เด้าอย่างนี้อ่ะ
เออ ไปเล่นชิงช้าของพี่ไหม
อืม เล่นชิงช้าบ้านพี่ก็ได้นะ บ้านพี่มีชิงช้าเชื่อไหม
เออ
จะไปโยกจะไปเล่นอะไรก็ได้ บ้านพี่มีชิงช้าอยู่
เดี๋ยวผีรับจบ
เดี๋ยวผีรับจบเอง เล่นเหนื่อยเสร็จแล้วก็ค่อยไปเอากันต่อ
เฮ้
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
ย เอายังไงเอายังไง
เอารถมาส่งที่บ้านอะไรแบบนี้นะโอ้หนอคิดลึกแท้
เออ
ว่าทางอ่ะ ตรงนี้ทำเป็นสิบกว่ารอบแล้วไหม
คิดลึกยังไง ถ้าคิดลึกก็นานแหละเนาะต้องคิดตื้น
คนเรา ต้องคิดตื้นๆน้อย
ๆ
พรุ่งนี้ไปส่งใคร
ฮะ
พรุ่งนี้ไปส่งน้องแบม
ไม่บอกไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
ไปด้วยเออ
ไม่บอก
นี่ไปด้วย
เองนี่จะไปกับเขาทุกที่เลยเนาะ
ไปแล้วไปนี่คอยดูเธอเต็ม
อะไรเต็ม
ส้นตีน
<laughs>
<laughs> คนกระทืบเต็มเลย
เคยโดนกระทืบไหม
เคยโดนกระทืบอยู่ครั้งหนึ่ง
อยู่ไหน
นานแล้ว
เป็นยังไง
โอ้ยเจ็บแล้วตุบตุบตุบเนาะ ไอตอนเมาไม่เท่าไหร่แล้วไอตอนเคยจอยแล้วมาหนึ่งคน
เคยจอยยัง จอย
เอ๊ะ
จอยใคร
มาจอยรุ่นพี่
เอ๊ะ
บออยู่อยู่ที่ไหน
เฮ้ยสาวสาว
ฮะ จอยรุ่นพี่ที่ไหน
รุ่นพี่อายุยี่สิบห้าเขาหนีผัว
บอ
เออเล่นของใหญ่เล่นของ
เขามา
ฮะ
ใหญ่
เขาหนีผัวเขามา
แล้วเป็นยังไงเด็ดเด็ดไหม
มันก็ไม่เด็ดหรอกคนมีลูกแล้วเนาะ
อ๋อมีลูกตัวเด็ดไหม
อือ แล้วทำไมทำไงถึงได้จอย
เราก็เขาอยากมาหา
ไอ้
เอ
เนาะ
จริงโบ
อ
บ้านยายนู่นแล้ว
ไอ้เอาบ้านยายเลยนะ
บ้านเขาดินนู่นแหละบ้านยายนู่นแหละ
อยู่แล้ว
ตอนนั้นเขายี่สิบห้าผมสิบสามอ่ะเอา
โอ้ โอ้
โอ้ ตอนนี้ไม่ใช่สามสิบแล้วหรอ
โอ้
เขาสิบสามอ่ะแบบนาน
มันไม่ใช่ ไม่ใช่เกือบสี่สิบ
โอ
มากเลยอ่ะ
แล้วบอก
้
ตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่มันยังไม่แข็งเลย
เอง
แข็งแล้วนี่ประมาณนี้แหละ
เออ
ไม่ใช่เองกำลังกำลังเห่อหมอยอยู่ช่วงนั้นอ่ะ
เท่านี้แหละ
อะไรคือหมอยเด็กเหรอหมอย
ช่วงนั้น เขาบอกว่าอู้เด็ก
ฮะ
เขาบอกว่าอ้ยเด็กนี่มันเย็ดดุ
โอ้
เอ้
เกิน
ย
ไอเด็กนี่มันเย็ดดูเกิน
เออ ขี้โม้นี่ไม่ไม่เชื่อหรอก
พอหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ใครเลย
ขี้โม้ขี้โม้
พอแต่เขาทิ้งไปปุ๊บไม่ได้ใครเลย
ขี้โม้ขี้โม้นี่ขี้โม้
โอ้ตั้งแต่อายุสิบสามจริง
เออ
ขี้โม้
เต้ถ้ามีโทรศัพท์พอได้ถ่ายคลิป
เออเองได้มากี่คนแล้ว
คนเดียวแค่นั้นแหละ
อืม เองเย็ดโหดเกินเนาะ
โหดเกินแล้ว
แล้วเป็นแล้วมันรู้สึกยังไง
ฮะ
รู้สึกความรู้สึก
แบบเราเสียวไปทั้งตัวเลยไง
โอ้ เดี๋ยวทั้งตัวเลยเนาะ
เออ
ทั้ง
เออขนลุกว่ะ
แบบ แบบเราครั้งแรกไงแบบ มีกับคนอายุเยอะหนอ
เอ
เออ
คน
อ
เสียวไปทั้งตัวเลยเนาะ
อายุยี่สิบห้าหนอ
สั่นไหมยกขาที่สั่นไหม
สั่นเลยแล้ว
เดี๋ยว
เหรอได้กี่น้ำมา
อู้ตอนนั้นห้าน้ำ
อุ้ยไม่ใช่เองบอกพี่ตอนนั้นสิบน้ำนี่
บอกไอ้สิบน้ำมันคือผมซัก
เออทั้ง
อ๋อ
ผมซัก
เรียกว่านะ
ซักเสื้อผ้าสิบน้ำ
นั่นแหละ
มันจะไม่สะอาดบอก
ยี่มันก็สะอาดแล้ว
อุ้ยเพิ่งถามทาง
อืม ทำอะไรเละเทะหมดแล้ว เอาแล้วนะแล้ว แล้วเขาบอกว่าไงบ้างเสร็จแล้ว
เขาบอกว่าถ้าจะเอาอีกเดี๋ยวให้พี่นอนพักก่อน
เออผมเอาโหดกันไปใช่ไหม
เอ้ ย อืม
บอกว่าเป็นไรพี่ไม่เอาต่อเลยล่ะ
อ่
เออ
ผมก็ดูน้องเอาวะ
า
เออ
เอ๋
มันแรงเกิน
เออ
เด้
ดำ
เอ
อ โอ้เอ็งเอ็งโหดขนาดนี้ก็อยากไปเอากับเอ็ง
อ นั่นแหละ
เพราะว่าเอาแรงเกินเอาเบาๆก็ได้
หำสับประหลาดวะเนี่ย
เอ็ง เอ็งเอ็งผ่าเบนซ์ได้ไหมนี่
โอ้ยตอนนั้นแค่นี้เองนี่
ฮะ
เออ
เอ็งผ่าเบนซ์หรือฝั่งมุกวะ
ไม่ไม่ก็ธรรมดานี่แหละ
โอ้ใหญ่ขนาดไห้นใหญ่
โอ
เนี่ย
ขนาดไหน
ขนาดนี้
โอ
เด้อ
้ขนาดนี้แต่เย็นโหนเนาะ
อายุสิบสามอ่ะ
เออ
ฮะ
อายุสิบสามอ่ะ
เท่านี้เนาะ
อ๋อ
นั่นแหละ
สี่สิบหกใช่ไหม
ยี่
ประมาณ ประมาณ
ตอนตอนนี้สี่สิบหก
ก็ ตอนแรกเขาบอกว่าของน้องอ่ะสู้ของผัวพี่ได้ไหม
เดี๋ยวแล้วแล้วสรุปว่าสู้ได้ไหม
เฮ้ย
ปุ๊บผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ของผมแค่ สามสิบเอง
เออ
พอแต่เขา
เอายางยืดนะเอาละ
อันนั้นตอนตอนแข็งแล้วมั้ง
ไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่แข็ง
อ๋อสามสิบนะใครใครพาเองใส่ถุงยางตอนตอนกระโดดอ่อนวะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ค่อยเอาสดเด็ก
เออ
อ๋อเอาสดเลยเหรอ
ใช่
สมมองในเขามีลูกเลย
เพราะเขาไอ้นี้แล้วเขา ฝังไอ้ทำหมันแล้ว
เออทำมันเลย
โอเคครับ
ใช่
ไม่งั้นท้องเลยเหรอ
แล้วแล้วผัวเขาไปนี่ไงทำงานอยู่ที่อื่นไง
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ